มอวิทยานุสรณ์นะครับได้เปิดห้องปฏิบัติการ PSU WIT STEM Lab เสริมศักยภาพผู้เรียนด้านวิทยาศาสตร์แล้วก็นวัตกรรมครับ เมื่อวันนี้เองนะครับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับที่โรงเรียนมอวิทยานุสรณ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนิวัฒน์แก้วประดับอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็ได้เป็นประธานเปิดห้องปฏิบัติการ PSU WIT STEM Lab ซึ่งเป็นห้องปฏิบัติการเพื่อสร้างนวัตกรรมขั้นสูงในโรงเรียนนะครับที่สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือในชื่อย่อว่าสอวช ได้ทำความร่วมมือกับโรงเรียนในการจัดตั้งห้องดังกล่าวเพื่อสร้างการปฏิบัติการนะครับที่ให้เยาวชนและครูผู้สอนสามารถเข้าถึงการเรียนรู้เทคโนโลยีเพื่อเสริมสร้างความสามารถในการสร้างนวัตกรรมในโรงเรียนได้ โดยทางมูลนิธิเพื่อการศึกษาโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์ก็ได้สนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือนะครับเข้ามาเพิ่มเติมอีกด้วยครับ นายสุชาติสุขพันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์เปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งชาติหรือสอวช ร่วมกับโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์ได้จัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการจัดตั้งห้องปฏิบัติการ STEM Lab ขนาดกลางเพื่อสร้างห้องปฏิบัติการที่เยาวชนและครูผู้สอนสามารถเข้าถึงเพื่อการเรียนรู้เทคโนโลยีตลอดจนเสริมสร้างความสามารถในการสร้างนวัตกรรมในโรงเรียนได้ รวมถึงการอบรมโดยอาศัยเครื่องมือและอุปกรณ์ของห้องปฏิบัติการ STEM Lab เพื่อสร้างคุณลักษณะด้านวิศวกรรมซึ่งเป็นทักษะสำคัญของอาชีพ STEM Science Technology Engineering and Mathematics นะครับด้วยการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนและการสนับสนุนอุปกรณ์วัสดุห้องปฏิบัติการ STEM Lab อย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน นายอดินันท์เจซูนะครับหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการ STEM ก็ได้เปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าห้องปฏิบัติการ STEM Lab นั้นเปิดให้นักเรียนปฏิบัติงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงภายใต้การดูแลของอาจารย์วิศวกรและเจ้าหน้าที่ซึ่งนักเรียนจะได้สร้างสรรค์จินตนาการในการสร้างโมเดลผลิตภัณฑ์เพื่อต่อยอดโครงการหรือนวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดจากแนวคิดของนักเรียนเช่นโครงงานวิศวกรรมชีววิทยาฟิสิกส์เคมีรวมถึงทางด้านการแพทย์ ซึ่งภายในห้องก็มีทั้งเครื่องวัดความชื้น เครื่องมือช่าง เครื่อง ทรี ดี Printer เครื่อง Fiber Laser Cutting รวมทั้งงานเหล็กอะคริลิก โดยนักเรียนก็จะสามารถสร้างผลงานพื้นฐานได้ด้วยตนเองเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นนักเรียนก็จะนิยามนักเรียนมักจะนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะนิยามห้องปฏิบัติการ STEM Lab ว่าเป็นสวนสนุกเพราะเขาได้ทำด้วยตัวเองทำเป็นหมดเลยนะครับนะฮะรายละเอียดต่างๆนี่รับทราบจาก เสียงสัมภาษณ์นะครับ อาจารย์สุชาติสุขพันธ์ครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์ครับ
โรงเรียนของเรานะครับโรงเรียนมอวิทยานุสรณ์เองเนี่ยก็เป็นโรงเรียนที่เราเน้นถึงเรื่องของการจัดการเรียนการสอนโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับแล้วสำหรับห้องเรียนนี้เนี่ยเราก็เปิดเพิ่มมาจากห้องเรียนปกติทั่วๆไปนะครับซึ่งเนื่องจากว่าโรงเรียนเราเนี่ยจะมีห้องปฏิบัติการ ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยประมาณเก้าห้องปฏิบัติการนะครับห้องปฏิบัติการละ ฟิสิกส์สองห้องเคมีสองห้องชีวะสองห้องวิทย์ไปสองห้องและห้องปฏิบัติการแสงหนึ่งห้องนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นในการเรียนในวิชาพื้นฐานโดยทั่วไปที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับรายวิชาที่เกี่ยวกับกลุ่มสาระที่เราจัดทำไว้นะครับ สำหรับห้องนี้ห้องปฏิบัติการสเต็มศึกษาเนี่ยซึ่งปัจจุบันแล้วเนี่ยนะครับเราจะต้องเตรียมนักเรียนให้พร้อมนะครับสำหรับการที่จะออกไปสู่โลกกว้างนะครับทางเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่นักเรียนได้ได้เรียนส่วนใหญ่เด็กก็จะเกิดจินตนาการใช่ไหมครับจากการเรียนวิทยาศาสตร์แล้วเอามาต่อยอดทางความความคิดและก็ความรู้ต่างๆที่เกิดขึ้น เราจะทำอย่างไรให้เด็กเอาความรู้หรือความคิดของเขาเนี่ยออกมาสู่ ชิ้นงานหรือภาพที่เขาอยากจะเห็นก่อนเพื่อเป็นการจำลองหรือทดลองก่อนที่จะไปนำสู่ระดับที่ใหญ่ขึ้นและสูงขึ้นต่อไปก็จึงคิดว่าการที่เราจัดทำห้องเรียนเนี่ยจะทำให้นักเรียนเนี่ยเพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้นะครับโดยเฉพาะการลงมือปฏิบัติซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในการจัดการเรียนการสอนในปัจจุบันการเรียนการสอนที่เรา บรรยายให้ฟังแล้วก็ท่อง นักเรียนท่องกันอย่างเดียวเนี่ยมันคงจะเกิดผลน้อยกว่ากับการที่เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่เราเล็งเห็นถึงในปัจจุบันนี้เนี่ยเด็กของเราเนี่ย เกิด ทักษะการเรียนรู้อย่างหลากหลายขึ้นแล้วก็โลกมันก้าวไปข้างหน้าอย่างเราตามไม่ทันแล้วนะครับแต่เราต้องเตรียมพร้อมเด็กเราเนี่ยเพื่อที่จะ นำไปอีกก้าวหนึ่งให้ได้เพราะเราเชื่อว่าปัจจุบันนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมการกลึงนะครับการออกแบบต่างๆมีความสำคัญเพราะเราไปพึ่งเทคโนโลยีกันจนมากนะครับแต่ทักษะพื้นฐานของเด็กเราต้องเตรียมให้ให้พร้อมก่อนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจัดก็คือเราเริ่มตั้งแต่การเรียนพื้นฐานในการออกแบบด้วยมือการออกแบบด้วยเทคโนโลยีและจากการออกแบบทั้งมือเทคโนโลยีที่เป็นฐานกันแล้วเนี่ยก็นำมาสู่ การที่เราออกแบบผลิตภัณฑ์ที่โดยใช้วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือที่เราเตรียมให้กับนักเรียนแล้วก็เราคงจะต้องพัฒนากันต่อไปแล้วก็เติมอุปกรณ์เครื่องมือตามที่นักเรียนเขามีความสนใจและต้องการนะครับผมถือว่าตรงนี้เป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่โรงเรียนจะต้อง หาหรือรองรับนะครับความต้องการของผู้เรียน เพราะว่าถ้าน้องๆอยากจะเรียนนะครับหน้าที่ของเราคือเราก็ต้อง เอ่อหาสิ่งต่างๆที่เป็นเครื่องมือที่ทำให้น้องๆได้เรียนได้ ก็จะทำให้น้องๆเนี่ยได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ได้ลงมือปฏิบัติ แล้วก็ได้นำความรู้ของเขาเนี่ยไปพัฒนาสังคมอนาคตของประเทศชาติต่อไปได้ครับ
เอาละครับยินดีนะครับกับการพัฒนานะครับเรื่องราวนะครับทางด้านวิชาการนะครับในภูมิภาคนี้เลยนะครับภาคใต้ของเรานะครับเราทำได้นะครับแล้วก็คิดว่าคงจะไม่ขึ้นกับส่วนกลางมากเกินไปนะครับก็สร้างผลงานดีๆนะครับในภาคใต้ของเราได้ทีเดียวเพราะเรามีนะครับห้องแลบที่ได้มาตรฐานนะครับถ้าว่าไปแล้วนะฮะก็นะฮะสามารถที่จะนะครับติดตามความคืบหน้านะครับความก้าวหน้าสิ่งต่างๆนวัตกรรมนะครับวิชาการต่างๆที่จะได้จากห้องแลบนี้ต่อไปครับ